สวัสดีครับ เอฟ ซี Captain MUAL สองศูนย์สองเจ็ด วันนี้ Captain MUAL ไม่ได้มาเล่นเครื่องบินให้ดูนะครับ แต่จะพา เอฟ ซี มารู้จักกับนักร้อง ตัวน้อยๆอายุแค่ สิบหก ย่าง สิบเจ็ด ที่ ตัวเล็กนิดเดียวแต่ซุ้มเสียงนี่สุดยอดเลยนะครับ ทำให้ผม ตะลึง ในความสามารถของน้องคนนี้นะครับ ตามปกติแล้วเนี่ยอาชีพหลักของผม ก็คือเล่นเกม แต่วันหนึ่งผมได้มาดูคลิป นี้เป็นครั้งแรกเมื่อ สักเก้าเดือนที่แล้วเนาะ ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ในซุ้มเสียงของน้อง เดี๋ยวพวกเรามาลองฟังกันนะครับว่า จะเพราะตามที่ผมบอกจริงไหม มารับชมกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับเอาฝากน้นถือพ่อยาบาทในเพื่อนพอดีเพื่อนมาสมัคร เพื่อนมาสมัครหลังฮ้านเลยเชิญครับเชิญครับ อันนี้ศิลปิน เพื่อนมาสมัครหลังฮ้าน
ผู้แม่เพิ่นนั่นบ่
ฮะ
ผู้แม่เพิ่นนี่บ่
แมนแมนแมน หรือว่าออดิชั่นมาออดิชั่น
อ่า
ได้ครับ ขดอง นั่งเลยครับ เรียกว่าเป็นมาออดิชั่นครับมาทำหน้าที่ นะครับ อ๋อหมายถึงว่าเป็นศิลปิน อยากเป็นศิลปิน ครับ อายุเท่าไรแล้วลูก ฮะ
สิบหกค่ะ
สิบหก หมายถึงว่าเคยร้องเพลงอยู่ไส
ตามรถแห่ตามไม่มีไปฝึก
ตามรถแห่เอาฝากฝากถือไม่ เออเอาถือประมาณนี้ลูก อ่าหมายถึงว่าเคยร้องอยู่รถแห่
วันแรกที่ มาสมัครร้องเพลงกับบอสโจนะครับ
เสียก็ได้เอานี้
เออเดี๋ยวให้ข้าแม่ได้บอกนะเออเอาถือเอาก็ได้
หลังเวที ห่างจากบ้านของอุ๋งอิ๋งประมาณสิบกิโล
เออ โอ้ลองอยู่รถแห่ทั่วไป วันนี้เลยเห็นพี่โจประกาศ
หนูติดต่อหลายเทื่อแล้วแต่ว่าพ่อว่ารับหนูจักเทื่อ
โอ้ไม่ถึงว่าเคยติดต่ออะไรเจอแล้ว
ค่ะ
บ่รับโทรศัพท์รับเทียกันทักมาแล้วแต่จังหวะและโอกาส เดี๋ยวไปเทศเสียงเลยบ่ มาหอดไปเทศเสียงถึงหน้าฮ้านเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงหน้าฮ้านเลย เออ เดี๋ยวไปเทศเสียงไปเอาไม่ได้อะไรครับ แม่เดี๋ยวเทศเทศเสียงเนี่ยเพิ่นมาออดิชั่นเพิ่นมาออดิชั่น น้องซื้อดนตรีพอดี แต่ถือโอกาสเดี๋ยวเดี๋ยวเทศเสียงนักร้องไหม เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นมาออดิชั่นนั่น อีลามาอีลามา
น้องอุ๋งอิ๋งจะขึ้นไป test เสียงบนเวที
แต่ว่าไว้ถือขี้ก่อนปุกลุกกัน
เพิ่นอยากกันมีเสียงเทสเสียง วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่เกสปอร์ตนะครับพี่โอมแล้วก็พ่อสิทธิ์นะครับอืม
บอสโจถึงกับออกอาการด้วยครับ
มีแวววะ เสียงวะ เออ เสียงสั่นดีขนาดนี้ เออ เดี๋ยวเสียวอะ สัวสัว คนซ้ำแม่งมีนี่เสียงมันทอสร้างวะ ชื่อยังก่อนยี่ละ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
ฮะ
น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
น้องอุ๋งอิงโอ้
ค่ะ
เออ โอเคอายุจักปีลูก
สิบหกปีค่ะ
ฮะ สิบหกปีโอ้
ค่ะ
เออเอออนาคตยาวๆไปเอาโอเคอยู่นะเอา
อ่า
เสียงแล้วเป็นคนอำเภออะไรก่อน
อำเภอเมืองศรีสะเกษ
อำเภออายุบ้านหยัง
หนูอยู่บ้านหนองคูหมู่สี่
บ้านบ้านนี่บ่
อันนี้บ้านหนองคูหมู่ห้าหนูอยู่หมู่สี่ค่ะ
โอ้ใกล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 ้กันแล้วครับไอ้เนี่ย ไอ้อยู่หมู่สิบสี่อยู่บ้านแห้งสารคาม ใกล้กันบ่อีหลานเพิ่นเอามาไล่มาให้อีหลา
ปาดออดิชั่นได้มาได้เลยไหม
ดับ จอหนาอาจารย์นักดนตรีดับ
โอ้ก็ได้มาได้แต่เว้นแต่ว่า ปาดพี่น้องครับล่องลงมามาหัน อันนี้ลงมาลงมาจากหันมาหันปาดพูดน้อยๆมันแม่งมีไหมเสียงว่าแม่นท่อสร้างวะ ไปลองอยู่ไสก่อนอีหลาเคยไปลองอยู่ไสก่อน
หนูไปตามเวทีที่เขาจ้างค่ะ
อืมหมายถึงว่ารถแห่ก็เคยไปลอง
แม่นค่ะ
อ๋อเป็นหมอลำสอบหมอลำซิ่งก็ไป
ไปค่ะ หนูเพิ่งหัดรำได้ปีเดียว
มานี่
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ฟังเสียงน้องอุ๋งอิ๋งร้องไปแล้วเนี่ย ท่านคิดเหมือนผมไหม เสียงน้องสุดยอดจริงๆแต่คลิปนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับเป็นเพียงคลิปที่ ทำให้ผมดูแล้วเนี่ยอยากจะติดตาม น้องอุ๋งอิ๋งต่อไปเดี๋ยวมีคลิปต่อไปครับที่ บอสโจพาไปเยี่ยมบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ถ้าท่านผู้ชมได้ชมแล้วจะรู้สึก สงสารนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง รอดูในคลิปต่อไปครับ